โอ้ยโดนจะได้เนาะ ยะ อ่าโอ้ยวันทำงานแล้วเว้ยมัน อู้ โล่ครับพี่น้อง โอ้เฮ็ดอะไรดิ
ต่อไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
นี่มันตัวนี้เลยตัวมันอ่อยไว้เนาะ โอ้ยโล่เลยป่าเนาะ โอ้พยาบาลห้องหวานนะครับ เอ้ยบ่ปิดไว้บ่ยะนี่
บ่บ่
บ่โดดวะ
บ่โดด
โอ้ยอะไรตัวนี้บ่ โอ้ยของแท้อีหลีเนาะ มันม่อนบ่นี่พยาบาล
บ่
โดนเจ้าจนได้เนาะ
โดนโดนโดน
เออ คนหมานอะไรหมานครับ นี่ตัวเดียวเลยวะ
ตัวเดียวงั้น
มันอยู่นี่ไงเนาะปลาเนี่ย โอ้ยวันได้โลนะครับพี่น้อง เมื่อแรกนี่ ได้ปีนห้องมาแน่นอนครับ <laughs> ให้รางวัล เอาแค่นี้เลยพี่น้องตัดคลิปครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับว่าหันผมอยู่เมื่อแล้วครับว่าหันนี่เอาเงินไปเล็กหน่อยไปโรงเรียน โอ้หมานหมานหมานครับพี่น้อง